ปานปรีย์ เผย นายก เยือนกัมพูชา ยี่สิบแปด กันยายน เป็นอาเซียนประเทศแรกก่อนเยือนซาอุกระชับสัมพันธ์ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาลนายปานปรีย์ พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเตรียมเดินทางเยือนประเทศกัมพูชาเป็นประเทศแรกในอาเซียนในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้หลังจากรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยเนื่องจากเป็นประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดกับประเทศไทยและจะพยายามเดินทางไปยังประเทศในกลุ่มอาเซียนให้ได้มากที่สุดตามธรรมเนียมปฏิบัติเพื่อแนะนำตนเองและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นายปานปรีกล่าวว่าสำหรับการเดินทางเยือนประเทศซาอุดีอาระเบียองค์นายกรัฐมนตรีนั้นด้วยยอความสัมพันธ์อันดีมายาวนานแม้จะหยุดชะงักชั่วระยะหนึ่งแต่ขณะนี้กลับมาดำรงความสัมพันธ์แล้วซึ่งระหว่างเข้าร่วมการประชุมสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ที่สหรัฐอเมริกาได้มีโอกาสหารือทวิภาคีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดีอาระเบียได้รับการตอบรับอย่างดีแต่การเยือนของนายกรัฐมนตรียังไม่ได้กำหนดวันที่ชัดเจนแต่นักลงทุนของซาอุดีอาระเบียสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอย่างมากซึ่งไทยต้องเตรียมการหย่อ หางดี นายปานปรีกล่าวว่าส่วนเรื่องการลงสมัครสมาชิก Human Rights Council เอช อาร์ ซี ของไทยนั้นถือว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องสำคัญเพราะเป็นหนึ่งในเสาหลักของสหประชาชาติโดยไทยเคยดำรงตำแหน่งประธาน เอช อาร์ ซี มาแล้วเมื่อปีคศสองพันสิบสองส่วนในวาระปีคศสองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบเจ็ดไทยยืนยันความประสงค์ที่จะกลับเข้าเป็นสมาชิกอีกรอบ